นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าเลยโดยเฉพาะท่านกกระเรียน
พอจ้า ไปแบบเท่เลยครับ
ไอ้หนุ่มมัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป
จอมยุทธ น้ำกระจายนะครับ
ย่า
ลงธรรมดาก็บ่ได้เนาะ เอาไปงมปลา ครับผม งมมึงลุย ปุ้ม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 ดำโซ่เลย เจอแล้ว เป็นยังไง ดูมั้ง นี่ไงครับ สองตัวครับ ปลาเสื่อมกับปลาอย่างนั้น เอาเอาผู้ใดข้างหลังนะ ปลาข่อยว่าสิดังแค่หน่อย เรามาแย่งซีนหมดเลย ผมปลาคอยแย่งมาทีหลัง ได้การเลย เอาเอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย ยังบ่ได้เลยเฮา เอาทีมงานเฮาว่าจั่งใด แม่นหยัง แม่นหยัง ได้บ่ เปิดถุงแยงถ่าแล้ว ไหนไหนไหน แม่นบ่ แม่นหรือแม่น แม่นหรือบ่แม่น เปิด โอ้ย ได้แล้วปลาคอใหญ่ โอ้ย ตัวนี้มันสิใหญ่ที่สุดครับที่ได้ครับผม โอ้ย เก็บอย่างไวครับ เอา อันนี้ก็มาอีกตัวนึง เอา ผู้บ่าวรูปหล่อนี่ก็ได้ โอ้ย
ใหญ่กว่านี้ก็หำผมนี่แหละ
ในการ อ่ะ อันนี้คือผลงาน ผลงานปลาทั้งหมดครับ โอ้ย มีแต่โตคักๆใส่แบบ ใหญ่ๆ โอ้ย มันก็เท่ให้เบิ่งเลยครับ ปลาน้อยๆก็บ่อึดนะครับ เฮ็ดแนวใดกินดีปลาหลายปานนี้ครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย โอ้ย เฮ็ดแนวใดกินดีครับพี่น้อง มา มาเด้อ แนะนำเมนูนะครับ อ่า เดี๋ยวสิจัดแบบเข่งๆให้ครับ